สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอ สิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 5 พฤศจิกายน 2564 นำเรื่องเบี้ยความพิการมาเล่าให้ฟังครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับหลายคนคงจะประสบกับตัวเองแล้วนะครับสำหรับท่านที่เป็น ผู้พิการนะครับ แล้วก็ได้รับเบี้ยยังชีพทุกวันที่ 10 ของเดือน หากวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันหยุดเขาก็จ่ายวันทำการก่อนวันที่ 10 หลักเกณฑ์ของผู้พิการนะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเดือนละ1,000ครับ และก็ถ้าเป็นผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 แต่ถ้าหาก เป็นผู้พิการอายุ 18 ปี และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะรับวันที่ 10 800 ไปก่อน แล้วก็ ไปกดเอาอีก 200 จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 22 ของเดือน จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ต่อมาคนที่ เป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ก็จะต้องมีวันใดวันหนึ่งที่ มีอายุ ครบ 18 ปี ในเดือนที่อายุครบ 18 ปีนั่นแหละครับ จะ เคยรับ 1,000 จะ ลดเหลือ 800 ครับ จะได้รับ 800 นี่นะครับ เป็นเพราะ ตอนนี้เบี้ยความพิการเขายังไม่ได้ทำเป็น 1,000 บาทเท่ากันทั่วหน้า นะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผู้พิการที่เคยอายุ ต่ำกว่า 18 ปี พออายุ ถึง 18 ปีเดือนใด เขาจะจ่าย 800 นะครับ โดยวิธีนับอายุครับ วิธีนับอายุเขาจะนับอายุณวันที่ 1 ของเดือนที่จะได้รับเงินนะครับ ยกตัวอย่าง วันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยเรายกตัวอย่างนะครับ เป็นวันจ่ายเบี้ยความพิการ นะครับ หากผู้พิการท่านใดมีอายุต่ำกว่า 18 ปี โดยเขาจะนับณวันที่ 1 พฤศจิกายน เอาเป็นวันนับอายุ ถ้าในวันที่ 1 พฤศจิกายน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ถ้าในวันที่ 1 พฤศจิกายน ผู้พิการท่านใดมีอายุ 18 ปี บริบูรณ์ นะครับ ณวันที่ 1 พฤศจิกายน เดือนนี้นะ ถ้าผู้พิการท่านใดมีอายุ 18 ปี วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ก็จะได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทนะครับ 18 ปีหรือเกิน 18 ปี จะได้รับ 800 บาทนะครับ หาก วันที่ 1 อายุยังไม่ถึง 18 ปี สมมติวันที่ 1 เนี่ยอายุยังไม่ถึง 18 ปี ก็วันที่ 10 ก็ รับ 1,000 นี่วิธีคิดอายุว่าใครจะได้ 1,000 ใครจะได้ 800 เขาคิดอายุณวันที่ 1 ของเดือนที่จ่ายเงิน นะครับ เข้าใจนะครับใครจะได้1,000ใครจะได้800เขานับอายุณวันที่1นับอายุณวันที่1ของเดือนที่จ่ายเงิน เราก็สมมติให้ฟังแล้วเมื่อกี้ถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาใครจะได้800ใครจะได้1,000ก็คือวันที่1ใครอายุ18ปีขึ้นไปรับ800วันที่1ใครอายุยังต่ำกว่า18ปีรับ 1,000 วิธีคิดแบบนี้วิธีนับอายุนับแบบนี้ครับและก็ทุกเดือนก็นับแบบเดียวกันนี่แหละครับเพราะฉะนั้น ผู้พิการที่เคยรับ 1,000 1,000 นี่ก็จะมีเดือนใดเดือนหนึ่งที่กลับมารับ ที่จะมารับ800และก็จะได้รับ800ตลอดไปนะครับจนกว่าจะมีการแก้ไข กฎหมายระเบียบของบ้านเมืองของเราต่อไปจึงจะ เป็นอัตราอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ